เราก็จะมาทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำข้นนะครับ เราทำน้ำมาก่อน ใส่ไข่ด้วยนะครับ หนึ่งฟอง ใส่ไข่ ใส่ผงที่เขาให้มาครับ แล้วก็แฮมเบคอนก็ได้ครับ ตีให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำเข้ามาสักเท่าตัวของไข่นะครับ เพื่อทำเป็นน้ำซุปน้ำข้น ต้มปกตินะครับ ต้มให้จนเส้นอ่อน เส้นนุ่มนะครับผม ครับ แล้วก็ได้แล้วนะครับ ใส่น้ำซุปเข้าไป แค่นี้ เท่าตัวก็พอ อันนี้ก็เส้นของเรา ครับ ซุปน้ำข้น สไตล์เกาหลีมั้ง เรียบร้อยครับ พร้อมทาน